เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสดิมเพื่อนชาวกิล่าแม่ทุกคน วันนี้นะครับก็การเล่นน้องดรีมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คลิปที่เล่นกับสัตว์เลี้ยง legend ใหม่สมบัติรีวิวอะไรไปเนี่ย ก็คือบอกไว้ตั้งนานแล้วเนาะว่าจะเล่นตัวของสัตว์เลี้ยง epic ให้ชมกัน แต่ว่าก็ด้วยความที่ติดคิวหลายๆคลิปนะผมทำให้ตอนนี้เนี่ยถึงคิวสักทีนะเลยได้มาเล่นเซินสักทีเนาะสำหรับน้องดรีมกับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยจังหวะก็ยังคงเหมือนเดิมนะไม่ได้มีการ nerf หรือปรับเปลี่ยนแปลงอะไรไปแต่อย่างใดเนาะน้องดรีมก็คืออารมณ์เหมือนดอกบัวก็คือสัตว์เลี้ยง epic กับสัตว์เลี้ยง legend ก็อารมณ์ใกล้ๆกัน แต่ว่าก็จะต่างกันนิดนึงตรงเรื่องรูปแบบการให้ความอึดเนาะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง epic มันจะเป็นการให้ potion เนาะส่วนถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง legend มันจะเป็นการให้ slow day ในระหว่างใช้ skill ซึ่งถามว่าอันไหนอึดกว่ากันเท่าที่ผมดูมาเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะแทบไม่ต่างเลยแหละแต่ถ้าเป็นในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยสัตว์เลี้ยง epic จะขึ้น skill ยากกว่าตัวของสัตว์เลี้ยง legend นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าด้วยความที่เลือดตอนให้อะจังหวะเลือดที่ให้ก่อนที่จะขึ้น skill ท้ายอะมันให้ตอนปริ่มหลอดพอดีมันก็เลยจะทำให้อาจจะหวาดเสียวนิดนึงแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยอันเนี้ยมันให้ slow day ในจังหวะที่ก่อนขึ้น skill ก็เลยขึ้น skill ได้สบายกว่าเนาะแต่ถ้านับเรื่องความอึดจริงๆเนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยง epic จะอึดกว่านิดนึงนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆนะมันเหมือนอารมณ์เหมือนได้ potion เล็กเพิ่มขึ้นมาขวดนึงอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดเอาไปเล่นใน Breakout เนี่ยอันเนี้ยจะเห็นผลชัดหน่อยเนาะก็อย่างในเบรกสตีเวียที่เพิ่งรีไปเนี่ยมันมีการเอาน้องรีมเล่นกับสัตว์เลี้ยง epic ในตัวของด่านไอสตีเวียเป็นผลัดแรกด้วยนะซึ่งสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันให้เลือดเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งพอดีเพราะว่าในด่านนั้นอะคุกกี้มันค่อนข้างอึดไงมันก็เลยทำให้จังหวะมันค่อนข้างลงตัวกว่าพอเล่นเป็นสัตว์เลี้ยง epic ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันก็ได้ใช้ในต่างกรณีกันนะฮะแต่ว่าจริงๆภาพรวมก็คือไม่ต่างกันเยอะหรอกดังนั้นจะใช้ตัวไหนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง epic ก็จะแต้มน้อยกว่าหน่อยก็แต้มเนี่ยจะน้อยกว่าอยู่ประมาณ 5-10 ล้านอยู่ที่ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะถ้าเป็นตัวของเซตที่เป็นใช้สัตว์เลี้ยง legend ในด่านนี้เนี่ย เซตที่ผมเล่นเนี่ยก็คือมันจะอยู่ที่ 1,800 ล้านถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยแต้มก็จะถูกลดลงมาประมาณ5ล้านนะก็จะอยู่ประมาณ 1,200 ล้าน 1,500 ล้านประมาณนี้นะก็คือห่างกันอยู่ประมาณ5ล้านโดยเฉลี่ยนะก็อาจจะสูงสุดถึง10ล้านนะโดยประมาณเท่าที่ผมเล่นมาดังนั้นถ้าใครที่ไม่มีทรัพยากรที่จะปั้นสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยสามารถใช้สัตว์เลี้ยง epic ทดแทนได้นะสำหรับน้องดรีมนะก็ในเรื่องการปรับเนี่ยมันไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยแทบไม่ปรับเลยแหละแค่เพิ่มแต้มอย่างเดียวแล้วก็มีการลดคะแนน combo bonus ลงนะแต่ว่ามันก็ทดแทนในส่วนของการที่เพิ่มแต้มกับตัวสัตว์เลี้ยงนะมันก็เลยถัวเฉลี่ยกันไปส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ปรับเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องของการปรับเกี่ยวกับ mechanic ตัวละครที่ก็ส่งผลระดับหนึ่งเนาะก็คือน้องดรีมเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเป็นตอนจังหวะ skill แรกถ้าใครสังเกตก็คือตอนที่ขึ้น skill แรกปกติเวลาสัตว์เลี้ยงแสดงความสามารถปุ๊บอะมันจะสามารถแบบบินต่ำแล้วก็หลบไอตัวของ potion ที่น้องสัตว์เลี้ยงอะเสกได้ก่อนนะมันจะหลบแล้วก็เก็บช้าๆได้เนาะแต่ patch เนี้ยทำไม่ได้แล้วนะพอ skill แรกขึ้นปุ๊บสัตว์เลี้ยง skill ปุ๊บมันบังคับเก็บเลยนะเพราะว่ามันมีการปรับในเรื่องของระดับ หน้าจอระดับตัวคุกกี้ระหว่างใช้ skill นะ ก็เลยทำให้ตอนนี้มันหลบไม่ได้อีกแล้วเนาะซึ่งถามว่ามีผลเยอะไหมก็มันก็ยังใช้ skill ท้ายได้สบายแหละ แต่ว่ามันจะไปมีผลนิดนึงตรงกับในช่วงด่าน M2 ที่มันจะติดเรื่องปัญหาสัตว์เลี้ยงติด delay แม่เหล็กนะ ดังนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ถ้าเกิดด่านไหนติดแม่เหล็กติด delay ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยจะมีปัญหาในการเล่นทันทีเลยนะสำหรับสัตว์เลี้ยง epic เนาะดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยสัตว์เลี้ยง legend ก็เลยมีข้อดีอยู่หลักๆเลยก็คือ 1 แต้มดีกว่าเนาะ2เล่นง่ายกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างขึ้น skill ท้ายอะไรได้ค่อนข้างสบายกว่า แล้วก็ช่วยทำลายสิ่งขวางด้วย ส่วนข้อดีของสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยคือถ้าจังหวะด่านมันอึดหรือจังหวะมันลงตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะอึดกว่า เพราะว่ามันให้มาเป็น potion นั่นเอง แต่นั่นแหละโดยภาพรวมไม่ได้ต่างเรื่องความอึดไม่ได้ต่างกันเยอะนะฮะดังนั้นก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะโอเคก็สำหรับผลัด2ผมก็ยังคงเล่นเป็นพายเหมือนเดิมเนาะจะได้เห็นภาพชัดอย่างที่บอกนะว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหนเนาะซึ่งถ้าเล่นเป็นเซตนี้เนี่ยสุดๆผมน่าจะจบประมาณ 1,300 ล้านถึง 1,400 ล้านแหละประมาณนี้ไม่เกินนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าแต้มไม่ได้ต่างกับสัตว์เลี้ยง legend เยอะนะดังนั้นใครที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยใช้สัตว์เลี้ยง epic แก้ขัดได้สำหรับตัวน้องดรีมเนาะแล้วก็ถือว่าโอเคนะแต้มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยเนาะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะผมว่าจริงหลักๆแต้มมันก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ แต่ต่างกันนิดนึงตรง combo bonus แล้วก็สัตว์เลี้ยงไง โอเคก็จบประมาณนี้เนาะจบที่ 1,200 ล้านพอดีนะมาต่อกันที่ M2 กันต่อกับในตัวอาณาจักรที่ล่มสลายเนาะสำหรับอาณาจักรที่ล่มสลายเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเซตนะก็เนื่องด้วยอยากเปลี่ยนให้มันแตกต่างจากเดิมนิดนึงเนาะก็เลยใช้เป็นผา2มารดำแทนนะซึ่งจริงๆผา2มารดำกับแม่วานเนี่ยแต้มไม่ต่างกันเยอะนะเผลอๆแม่วานแต้มดีกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะดังนั้นก็เลยหยวนๆให้ละกันเนาะส่วนสมบัติก็เปลี่ยนนิดนึงเป็นสายทำแต้มแบบ speed ก็คือใช้เป็นโคมดาวจิ๋วกับตัวของมันจูแทนเนาะก็แน่นอนว่าแต้มก็คิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมนิดนึงเนาะแต่นั่นแหละพอไปเทียบกันกับเซตเดิมก็แต้มไม่ห่างกันเยอะมากนะฮะโอเคสำหรับตัวของน้องดรีมเนี่ยในด่านนี้อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีปัญหานิดนึงเนื่องจากการปรับระดับของการใช้ skill ใหม่เนาะก็ตอนใช้ skill เนี่ยเขามีการปรับตัวของน้องดรีมระดับแบบนิดนึงมันปรับระดับออกมานิดนึงเหมือนมันจะเลยกว่าเดิมมานิดนึงนะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้ในจังหวะไอ้ potion ขวดแรกที่น้องปกติมันจะหลบได้เนี่ยมันก็จะหลบไม่ได้อย่างที่บอกเนาะก็เลยทำให้ในด่านนี้จะมีปัญหาหน่อยเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมจะใช้เทคนิคก็คือหลบเก็บ potion ขวดแรกช้าๆหน่อยมันจะได้เลือดจาก potion ขวดแรกเนี่ยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ทีนี้เนี่ยพอมันหลบไม่ได้อีกแล้วเนี่ย potion ที่ได้ขวดแรกเนี่ยมันก็เลยจะเก็บได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เนาะก็เลยจะทำให้ในตรงจังหวะยื้อเลือดสุดท้ายเนี่ยถ้าเล่นแบบปกติมันจะมีโอกาสที่เลือดมันจะไม่พอนะดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำการหลบไอตัวไอแม่เหล็กไอตรงจุดที่เป็นลูกไฟตรงนั้นเนาะข้างหน้าตรงนี้นะเพื่อที่จะให้ตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ติด delay เนาะก็ถ้าเป็นเมื่อก่อน patch ก่อนเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันหลบได้มันก็ยังพอแบบโดดยื้อๆได้แต่อันเนี้ย มันทำให้เลือดมันไม่พอไงเพราะว่ามันติด delay แม่เหล็กด้วย อย่างที่บอกไปว่าถ้าเล่นแบบปกติอยู่แล้วอ่ะคือสัตว์เลี้ยงมันก็แทบจะติด delay แบบจังหวะท้ายอยู่แล้วอ่ะยิ่งพอมาติด delay แม่เหล็กอีกอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ตัวของสัตว์เลี้ยงมีโอกาสที่จะเสกไม่ทันสูงมากนะอันนี้เป็นปัญหามานานแล้วแหละแต่ว่า patch ก่อนๆยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเยอะเท่าไหร่แต่พอมา patch เนี้ยผมรู้สึกว่าแอบเป็นปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับเรื่องการปรับในรอบนี้เนาะก็อันนี้เป็นข้อเสียหลักๆเลยใหญ่หลวงมากสำหรับตัวของสัตว์เลี้ยง epic นะฮะอันนี้คือหลักๆเลยนะนอกนั้นก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนเดิมเนาะโอเคทีนี้ก็ไม่มีอะไรละที่เหลือก็คือเล่นตามปกตินะฮะจังหวะก็จะลงตัวเหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่ติด delay จากตัวของแม่เหล็กเนาะดังนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเสก item แล้วก็ potion อันสุดท้ายให้เราเก็บได้ค่อนข้างจะเป๊ะเหมือนเดิมเนาะโอเคก็สำหรับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยผมพูดตามตรงนะไอ skin ไออัน เนี้ยแอบเข้ากับร่างนี้เหมือนกันนะเนี่ยคือจริงๆมันเป็นคนละเซตกันนะฮะถ้าเป็น skin สัตว์เลี้ยง epic อันเนี้ยมันจะเป็นเซตที่มาพร้อมกับ skin อันแรกที่มันจะออกสีดำๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะแต่อันนี้ก็คือมันก็ธีมน้ำเงินเหมือนกันไงมันก็เลยแบบเข้ากันดีนะเข้ากันได้อย่างน่าประหลาดเหมือนกัน <laughs> เหมือนมาเป็นเซตเดียวกันแต่ความจริงคือไม่ใช่เซตเดียวกันนะแบบก็จริงผมชอบ skin สัตว์เลี้ยงอันนี้ด้วยแต่จริงๆมันจะมี skin สัตว์เลี้ยงอีกอันนึงที่เป็นวาเลนไทน์แต่อันนั้นผมไม่ได้ซื้อนะไม่ใช่วาเลนไทน์สิต้องเป็น White Day มันต้องเป็น White Day นะอันนั้นผมไม่ได้ซื้อไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ซื้อ skin สัตว์เลี้ยงแล้วเพราะรู้สึกว่าเปลืองนะแบบมันก็สวยดีอะแต่ซื้อมารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าคุ้มราคาเท่าไหร่เนื่องจากแบบซื้อมาก็ไม่ได้เอฟเฟกต์เพิ่มอะไรเงี้ยถ้าซื้อมาเราได้เอฟเฟกต์เพิ่มผมก็ยังพอแบบรู้สึกโอเคนะถ้าจะซื้อมาเอามาประดับอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะมันไม่มีเอฟเฟกต์แบบไม่มีเลยไม่เปลี่ยนเลยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มจะซื้อเท่าไหร่ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ซื้อ skin สัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะฮะก็เลยปล่อยเบอร์ไป ตอนนี้ก็เน้น skin คุกกี้เป็นหลักอย่างเดียวนะส่วน skin สัตว์เลี้ยงก็นั่นแหละตามนั้นนะถ้าชอบจริงๆอาจจะซื้อแต่ว่าถ้าเกิดแบบแค่เอามาซื้อคู่กันอะไรเงี้ยก็จะปล่อยผ่านไปเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลงหลุมเหมือนเดิมนม1หลุมเนาะเพื่อดึงระยะเพิ่มนะฮะอารมณ์เหมือนตอนเล่นแม่วานนั่นแหละไม่ต่างกันเยอะนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นผัด2มารดำแทนเนาะซึ่งมารดำเนี่ยก็จะไปไกลกว่าแม่วานได้นิดนึงนะเนื่องจากตัวมันพุ่งระยะค่อนข้างไกลกว่านั่นเองเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเรื่องแต้มเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะฮะถ้านับเรื่องเบสแต้มจริงๆแม่วานแต้มดีกว่าด้วยซ้ำนะดังนั้นมันก็เลยทำให้แต้มโดยภาพรวมก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนั่นเองเนาะโอเคพุ่งปิดท้ายไปเนาะก็มาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่ถ้าเป็นเซตที่เป็นสัตว์เลี้ยง legend รอบก่อนผมจบ940ต้นๆถูกไหมรอบนี้ก็จบที่938เนาะแต้มมันก็พอๆกับตัวของสัตว์เลี้ยง legend เลยนะฮะ โอเคเรามาปิดท้ายกันกับในตัวของด่าน M3 ค่ำคืนแห่งทะเลสาบทางช้างเผือกเนาะสำหรับเซตที่จะใช้ผมก็จะเล่นเป็นเซตผัด2สเต็กนะแล้วก็เล่นเป็นกึ่ง speed คล้ายๆเมื่อกี้นะฮะจริงๆเซตนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยก็จะเป็นเซตที่ดีที่สุดของน้องดรีมเลยนะก็คือเซตนั้นจะทำได้ 1,015 ล้านนมสูงสุดเนาะแต่ว่าอันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยง epic แทนจะได้เห็นภาพว่าถ้าเทียบกันเนี่ยเซตสูงสุดกับเซตที่ใช้เป็นสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยต่างกันแค่ไหนเนาะซึ่งน้องดรีมเนี่ยโดยภาพรวมสัตว์เลี้ยง epic กับตัวของสัตว์เลี้ยง legend ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ต่างกันเยอะเนาะมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือ คือไม่ได้ซีเรียสว่าต้องใช้สัตว์เลี้ยง legend เท่านั้นอะไรเงี้ยคุณสามารถยกไปใช้สัตว์เลี้ยง epic ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะรู้สึกว่ามันก็จะไม่ค่อยต่างกันเยอะเท่าไหร่นะคือมันแทบไม่ต่างกันเลยแหละเพราะว่าด้วยความที่เรื่องความอึดมันก็พอๆกันเนาะมันจะไม่เหมือนกรณีของพวกแบบน้องไทม์พวกห้ามังกรอะไรเงี้ยตัวพวกนั้นอะสัตว์เลี้ยง2ตัวคือต่างกันชัดเจนเลยสัตว์เลี้ยง epic กับสัตว์เลี้ยง legend คือมันต่างกันแบบต่างกันมากๆเลยถึงแม้ว่าพอไปเล่นกับสัตว์เลี้ยง epic โดยภาพรวมมันจะไม่ work แต่ว่าสัตว์เลี้ยง epic อ่ะมันก็จะมีบางกรณีที่พอไปเล่นเบรกอ่ะมันจะค่อนข้างดึงจังหวะได้ลงตัวกว่าอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าพอเป็นน้องดรีมปุ๊บคือไม่ต่าง <laughs> มันไม่ต่างกันจริงๆมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เหมือนเล่นตัวเดิมอะแต่แค่เปลี่ยนหน้าสัตว์เลี้ยงไปอะไรเงี้ยไม่ได้ต่างกันเลยอันเนี้ยก็เป็นข้อเสียที่ผมรู้สึกนะแต่นั่นแหละข้อดีผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ต้องซีเรียสมากไงผมว่าข้อดีตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะเผื่อบางคนแบบโอ้โหไม่มีทรัพยากรปั้น legend แล้วอะไรเงี้ยแบบลงทุกอย่างไปหมดแล้วเหลือสัตว์เลี้ยงไว้อะไรเงี้ยมันก็ยังพอแบบใช้สัตว์เลี้ยง epic ทดแทนได้ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆของน้องดรีมนะในกรณีที่ buff มารอบนี้เนาะแต่นั่นแหละโดยภาพรวมยังไงก็ยังสู้มันดำไม่ได้ <laughs> โอเคก็สรุปประมาณนี้เนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้มีสรุปปิดท้ายเพิ่มเติมอะไรให้นะเพราะว่า1เลยขี้เกียจนะ2คือเราสรุปกันไปตั้งแต่รอบก่อนแล้วเนาะดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการเอามาเล่นให้ดูแล้วกันว่าสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันได้ประมาณไหนกันมันได้เรื่องแค่ไหนกันเนาะซึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่สัตว์เลี้ยง epic ก็ยังเล่นได้นะมันไม่เหมือนตอนก่อนหน้านี้ที่แบบโหพวกตัวที่แบบ buff มาพร้อมสัตว์เลี้ยง legend ใหม่อะไรเงี้ยคือสัตว์เลี้ยง epic คือโดนเฉดหัวส่งเลยอะเล่นไม่ได้ไปเลยถึงแม้ว่ามันจะแบบได้เล่นในบางโหมดอย่างที่ผมพูดไปแต่ว่าคือด้วยความที่ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นกันแบบชิงถ้วยเบรกอะไรเงี้ยบางทีก็คือสัตว์เลี้ยง epic มันได้ลงเฉพาะจุดจริงๆอ่ะมันก็แอบน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะอย่างน้องไทม์อะไรเงี้ยอันเนี้ยน่าสงสารมากหรือพวกลำไยลิ้นจี่ไอ้พวกเนี้ยก็น่าสงสารเหมือนกันจากที่ตอนแรกแบบจังหวะอยู่ด้วยกันดีลงตัวอะไรเงี้ยโดนเปลี่ยนจังหวะไปก็กลายเป็นเน่าไปเลย <laughs> ก็กลายเป็นงั้นไปนะฮะแต่ของน้องดรีมมันคือมันยังลงตัวทั้งคู่ไงทั้ง epic ทั้ง legend อะไรเงี้ยเราแบบไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องอะไรเงี้ยเราใช้ได้ทั้งคู่ก็ถือว่าโอเคนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเตรียมใช้ skill สุดท้ายเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันก็เล่นได้ค่อนข้างสบายนะยังเล่นได้สบายๆอยู่เนาะก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะผมก็ชอบนะที่ผมมองว่า dev ทำแบบนี้ผมก็โอเคนะไม่ได้แบบแย่อะไรเนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองบุคคลนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเสียดายที่แบบเอ้ยทำไมมันไม่ต่างกันเลยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบอยากให้ต่างกันมากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ได้เรื่องของแบบการที่เราไม่ต้องไปซีเรียสมากอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะโอเคก็เรียกผัด2ลงมาเนาะเป็นลุงสเต็กของเราเนาะลุงสเต็กช่วงนี้ก็ทรงงานหนักนิดนึงนะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นผัด2ได้หลากหลายนะมันค่อนข้างลงตัวกับหลายเซตนะพวกเซตที่เล่นเป็นพวกเซตอารมณ์ประมาณน้องดรีมอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคมันค่อนข้างคล่องอยู่แล้วส่วนถ้าไปเล่นกับแทนพวกจังหวะ2ขวดมันก็ยังได้อยู่นะถึงแม้ว่าตอนเนี้ยจะโดนพวกมิลกี้โดนพวกเค้กอะไรเงี้ยแต้มดีกว่าก็ตามแต่ว่ามันก็ได้ในเรื่องของความง่ายแล้วก็ความลงตัวที่เล่นได้หลากหลายดีเนาะก็เลยยังเป็นผัด2ตัวนึงที่ผมก็ค่อนข้างมองว่าโอเคนะถ้าเทียบกับพายผมก็มองว่าน่าปั้นกว่าพายนะฮะแต่นั่นแหละ ถ้าเป็นใน M1 ก็คือพายเล่นง่ายกว่าแบบขาดลอยนะ <laughs> คือตอนแรกผมก็ไปเล่นสเต็กใน M1 มาด้วยเหมือนกันแหละ แต่ว่าเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าขยาดมือมากนะ เพราะว่ามันเก็บหมีลุงยากมากเลยก็เลยขี้เกียจนะ ใช้เป็นพายไปแล้วกัน เลยเป็นผลที่คลิปนี้ก็คือเล่นผลัด2หลากหลายหน่อยนะฮะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเตรียมใช้ skill สุดท้ายเนาะ ก็สบายๆนะฮะ อาจจะต้องโดดเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าจังหวะก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ อารมณ์มันก็เหมือนพวกพายพวกวิปปิ้งแหละเนาะ โอเค ปิดท้ายไปเนาะ ก็จบที่ 1,005 ล้านนม ก็อย่างในด่านนี้ก็ต่างกับเซต top อยู่ 10 ล้านเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย